สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผม ได้เสียงคำเรียกร้องเข้ามาตกบ่อสักรอบหนึ่งครับผม คงไม่ว่ากันนะครับผม <laughs> บ่อเสียตังค์ <laughs> บึงลาดโพครับผมหมายนี้บึงลาดโพหมายใหม่ ครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเวลา 8:30แล้วครับผมก็ลงเหยื่อเรียบร้อยแล้วรอตากล้องเมื่อกี้ ครับ มันเป็น หมายโบราณแล้วฮะแต่ว่าคนก็มาตกเรื่อยๆครับ มาตกเรื่อยๆก็เพิ่งจะเปิดฮะวันนี้ปีหนึ่งเปิดครั้งหนึ่งฮะแล้วก็เปิดยาวๆแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดให้ปลามันโตฮะ ก็ไม่ได้เลี้ยงนะฮะเป็นปลาธรรมชาติ เป็นปลาธรรมชาติหมดเลย ก็จะมีสวายยี่สกนวลจันทร์ ปลากาปลานิล มีหลากหลายครับผมก็เป็นปลาธรรมชาติจากคลอง ประตูน้ำหนองดินแดงทางนู้นนะฮะ โอเคครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับตรงนี้มีค่าคันนะครับผมเป็นตรงนี้ครับมาดูป้ายเลยฮะ ป้ายก็เป็นบึงลาดโพเปิดกิจกรรมตกปลาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะฮะ เบ็ดคันละ100จริงๆเบ็ดคันละ100เราก็มา2คันฮะ2คันก็ได้100บางครั้งนะฮะเราขอเขาได้ครับมันเป็นของ หมู่บ้านของส่วนรวมเขา จะมีคนมาดำเนินการเก็บค่าตรงนี้อีกทีหนึ่ง ห้ามใช้เบ็ดตะข่ายเบ็ดกระชากเบ็ดนรกฝ่าฝืนปรับ 1,000 บาทนะครับผม ครับผม ก็ผมวันนี้ผมลง4คันเหมือนเดิมครับผม1 2 3 4ครับผม ก็ตามลุ้นตามเชียร์เลยครับผม
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยาก มันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
จับยังไงนี่ ครับผม แต้มแรกครับผม ของน้าแฟงมาแล้วครับผม ล็อกลั่นเลย ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอนี่ก่อน ปลาอะไร ปลาอะไรนะแฟง เฮ้ยปลาอะไร อันนี้ก็น่าจะ ครับผมก็ วันนี้มีน้าแฟงนะครับผมน้าแฟง น้าในกลุ่มตกปลาด้วยกันครับผมมา ให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมกวนนะ <laughs> ก็ ครั้งแรกครับผมของน้าแฟง ก็ติดตามลุ้นตามเชียร์เลยครับผม ว่าน้าแฟงจะมีตัวไหมวันนี้ <laughs> จะเหมือนน้าโตไหม <laughs> แต่เมื่อกี้ดึงแฟตไปแล้วครับ แต่มันหลุดตรงริมบ่อริมบึงฮะ ก็ลองดูใหม่ครับเผื่ออยู่รอบหลัง วันนี้ ตามลุ้นตามเชียร์เลยครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยง40 นาทีแล้ว ก็ พอดีฝนเพิ่งตกหยุดครับ ก็ผมก็เลยย้ายตำแหน่งมาตรงนี้ฮะ ก็มีแต่ป่าครับ เป็นป่าเขาเรียกอะไรอะ เนี่ยฮะ กระเฉดน้ำ ก็ได้ยี่สกไปตัวหนึ่งแหละ ผมใช้ตะกร้อวิ่ง ครับ ก็เลยเอาขึ้นมาได้ครับ เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวปลายคลิปก็จะเอามา ให้ชมนะฮะแล้วก็น้องชายเพิ่งมาก็ได้กดไป2หลุดไป4แล้วครับ เข้ามาถึงฝั่งแล้วหลุดไป4ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันฮะฝนเพิ่งหยุดเหมือนกัน <laughs> เปียกหมดเลยตอนนี้ผมก็เปียก สะบักสะบอมหมดแล้วฮะ ก็เดี๋ยว เนี่ยปลายคลิปเดี๋ยวผมสรุปแล้วก็ให้ดูแต้มนะฮะผมขอลงตรงนี้หน่อย ว่าเผื่อจะมีตัวครับ ตามลุ้นตามเชียร์เลยครับผม
เร็ววันแรกเร็วเร็วเร็ว
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
เปิดไหม
มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน
อยู่ไหน
ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ปิดนะ รอแป๊บนะ
ก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ลงทางนู้นเลย
ใสด้วย ใสครับผม
อู้
ได้สวยอีกแล้ว พร้อมกันครับผม <laughs> มัน ได้สวย เนี่ยถ่ายได้
ตัวนี้ด้วย
ครับผม2 โลครับ2 โลกว่า มาแล้วครับนักเท่ง นักเท่งนักเท่งมาแล้ว เล่นกับมันก่อน เล่นกับมันก่อน มาแล้วครับผม นักเท่งนักเท่ง นักเท่งวันนี้หลุดเป็น10ครับ <laughs> เอาสักหน่อย
มาเยอะแล้ว
หลุดเยอะ อ้าวหลุดเยอะ
หลุดแล้ว
<laughs> มาหลุดในกระชังพอดี อะไรอะเนี่ยแต่ก็
ก็ตะกั่ว
หลุดเป็น10ดียังได้อีก โอ้เรียบร้อย ไปแล้ว ปนิน <laughs> ปนินน้อย <laughs> ปนินน้อยครับ แล้วครับผม เอาทิ้งเอาทิ้งเอาอีกแล้ววันนี้ฮอต โอ้ย วิ่งวัดของตัวเองแล้วครับ มาแล้วครับผม เขาฝั่งมาแล้ว พอดีเรา อยู่หน้าใหญ่นิดนึงฮะเพราะว่า ทีม ครับผมได้แล้วครับ ใสสวยใสสวยใสโลฮะโลกว่า
กระจาย
โลกว่า ใส่โลกว่ากว่าลูกตากินด้วย ลูกยายกินป่ะลูกยายก็กินนะ วันนี้ฮอตครับ <laughs> ขนาดหลุดเป็น10นะเนี่ย ของน้าแฟงก็หลุด เอาครีมดิ อ๋อหลุดอ่ะ โอเคจับโชว์เขาหน่อย จับโจก็หน่อย ครับผม โลกว่าครับ ยี่สกทั้งนั้นเลย สกล้วนๆครับที่นี่ เดี๋ยวปล่อยลงน้ำคืนแล้วครับ สู่ธรรมชาติ มันจะได้มาอีก ครับผม เข้าป่าแล้วครับผม เข้าป่าแล้วครับ โอ้หลุด เปล่าเดี๋ยว ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ทำไมมุดน้ำอย่างนั้นนะ ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวหลุด โอ้โห หลุด ว่าอยู่คันกระดกดึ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 กผม มาแล้ว นัดเต้งอีกแล้ว ของผมหลุดไปครับเมื่อกี้ วันนี้ฮอต นี่มันต้องตักอย่างนี้ไอตัวเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไอตัวที่หลุดหรือเปล่าเนี่ย มาอีกแล้วครับผมวันนี้ฮอตครับยี่สกล้วนๆครับ อันนี้ไซส์ประมาณโลกว่าครับ ประมาณโลกว่า โอ้ลึก
ขึ้นหนานหนาวครับ ผมผ้าหน่อย
ลึก ลึกลึก ผมพาก่อนไซส์โลกว่า โอเค
ผมไซโลครับ
โอ้โหเลือด
อุ้มลูกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อุ้มลูกอุ้มลูกมันหนาวมันหนาว ครับผม ตอนนี้ก็เวลา 4:30 แล้ว 16:30 น.ก็ หมดเวลา <laughs> สำหรับเกมนี้แล้วครับผม เดี๋ยวเราไปชมแต้มเลยครับผมแต้มน้าแฟรงค์กับแต้มผมอยู่ด้านนี้นะฮะเดี๋ยว ของน้าเต้งอยู่ด้านนู้น วันนี้มี FC Featuring ผมให้น้าเต้งซึ่งเป็นน้องชายมาช่วย <laughs> เสริมทัพ เพราะว่าผมไม่ทันนะวันนี้ฝนตก ฝนตก หนักมากครับ เปียกหมดเลยทั้งตัว <laughs> นี่ครับ ของผมก็จะเป็น ยี่สก2 แต้มแล้วก็ สวายเอากลับบ้านไปแล้วนะ1 แต้ม ไซส์2 โลครับ ครับผม ไซส์2 โล สวยๆ ไซส์เท่ากันเลยฮะ2 โลครับ ประมาณนี้ครับ2 โล 3 โล ครับ เดี๋ยวดูของน้องแฟรงค์ อันนี้ของน้องแฟรงค์ฮะวันนี้หลุดไปเยอะมากเลยครับ ดึงหลุดดึงหลุดครับ ก็จะได้ปลานิล3 4แล้วก็ปลากาย1ฮะ เฮ้ยเขาเรียกปลาฉลาดฮะปลาฉลาด1ครับ ครับ ครับ นี่นะแฟรงค์ครับผม นะแฟรงค์เป็นไงครับวันนี้
ก็ พอได้ครับผม อันนี้
<laughs> ความรู้สึกวันนี้
หลุดเยอะหลุดเยอะครับ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีนะครับ ได้บรรยากาศดีแล้วก็ได้เที่ยวครับผม
ครับ มาอีกไหมครับ
ครับ มาครับ เดี๋ยวว่าจะมาซ้ำครับ ยังไงต้องมาแน่นอน
มาซ้ำ
หลุดเยอะครับ
<laughs> หลุดเยอะมากครับผมโอเคครับผมครับ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
เนี่ยฮะน้าแฟรงค์ตามมาตอนเช้าเลย ก็ แฟบในกลุ่มนะฮะมาแล้วก็มาด้วยกัน ครับเดี๋ยวน้าเต้งนะฮะมาดู ปิดยัง ก่อน ครับผมตอนนี้มาถึงของน้าเต้งฮะอยู่ใกล้ๆกันนี้แหละ ของน้าเต้งก็ เริ่มจะเก็บเบ็ดแล้วครับ เก็บเบ็ดนะฮะ หลุดไป10นะ หลุดเป็น10วันนี้ <laughs> วันนี้หลุดเป็น10ครับ แต่ตัวที่ได้ก็อยู่ ก็จะอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8มี8แต้มฮะ8แต้มไซส์2ไซส์โลครึ่งอย่างเงี้ยฮะ8แต้มสวยๆครับยี่สกหมดเลยครับ นี่ไซส์2ไซส์3นะ ไซส์1กว่าครับ1 2ประมาณนี้ มีหลายไซส์ ของน้าเต้งฮะ เดี๋ยวถามความรู้สึกน้าเต้งครับผม มาแจมตอนสายแล้ว เป็นไง วันนี้ <laughs> มาดิวฮะ ความรู้สึกเป็นไงวันนี้โอ้
ถูกใจใช่ไหมครับ ภูมิใจ ได้ดึง ลอกแตก
รถแตกครับหมายนี้ เป็นไงเด็ด หมายนี้เด็ดครับผม
เด็ด เด็ด
เด็ดครับยี่สกทั้งนั้นเลยวันนี้สวายครับผม
ยีสกล้วนๆ
<laughs> โอเคครับผมก็ จากลาด้วยบรรยากาศดีๆที่นี่นะครับผมก็เดี๋ยว จะมี ตำแหน่งอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ตำแหน่งอยู่ใต้คลิปก็กดสามเหลี่ยมจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ฮะ เรากดสามเหลี่ยมลงไปแล้วก็จะมี ลิงก์สีฟ้าฮะ ลิงก์สีฟ้าอยู่ใต้คลิปครับ ก็คลิปนี้ทุลักทุเลนะฮะ <laughs> ฝนตก ถ้าไม่มีฝนวันนี้สนุกกว่านี้ครับผม คือคลิปผมเวลาตอนเย่อป่าจริงๆผมเย่อ ตอนนั้นฝนตกแล้วก็ ผมต้องมาเก็บนี่อีกตากล้องก็ไม่อยู่ฮะต้องมาเก็บกล้องเก็บอะไรก็เลยช้าไปหน่อย ครับผม ก็ เหมือนเดิมครับเช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมครับผมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งเพื่อจะติดตามคลิปดีๆของผมก่อนใครครับผม จากลาด้วยบรรยากาศดีๆที่นี่ครับผม บึงลาดโพฮะบึงลาดโพ ครับผม ก็จะเป็นหมายธรรมชาตินะมันไม่ได้เป็นปลาเลี้ยงนะฮะเป็นหมายธรรมชาติก็มีปล่อยบ้างฮะมีปล่อยบ้างยี่สกกับ ปลานิลครับผมปลานิลก็ตัวเล็กอยู่ตัวนี้ ครับก็จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็จากลาด้วยบรรยากาศดีๆที่นี่ครับผมร่มเย็นธรรมชาติ ครับผมสวัสดีครับ
รักใครแต่เขามาได้แต่รักก็ทำให้ชื่อ